แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot เราจะได้รักกันไหม แน่นอนว่าเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ต้องผ่านบทเรียนหลายอย่าง การตื่นรู้ การเยียวยา การรอคอย ความสัมพันธ์แบบเป็นมิตรกันไปก่อน หรือว่าอาจจะมีการกลับมาอีกครั้งหลังจากที่คุณและเขาได้เรียนรู้ที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆ ใช้ความพยายามในการตื่นรู้ให้มากกว่านี้ ฟังเสียงหัวใจให้มากกว่านี้ แล้วก็บางคนนะคะก็อาจจะต้องออกมาจากเรื่องราวที่คุณนั้นรู้สึกเป็นพิษกับตัวเอง หรือว่าทำอะไรที่ทำให้ตัวเองนั้นต้องทุกข์ เจ็บปวด ทรมาน และก็ใช้ชีวิตให้เป็นแบบที่คุณฝันมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณยังปรับสมดุลไม่ได้ ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันต่อไปก่อนที่จะกลับมารักกันนะคะ แต่แน่นอนว่าคุณกับเขาจะได้รักกันอย่างแน่นอน ขอให้ผ่านประสบการณ์นี้ไปค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ